วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันหนึ่งที่พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดฤดูฝนที่มีกำหนดระยะเวลาสามเดือนตามที่พระวินัยบัญญัติไว้โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น หรือภาษาปากว่าจำพรรษา พรรษาแปลว่าฤดูฝน จำแปลว่าพักอยู่ ในสมัยต้นพุทธกาลพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงวางระเบียบเรื่องการเข้าพรรษาไว้ แต่การเข้าพรรษานั้นเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์และพระสงฆ์สาวกปฏิบัติกันมาโดยปกติ เนื่องด้วยพุทธจริยาวัตรในอันที่จะไม่ออกไปจาริกตามสถานที่ต่างๆในช่วงฤดูฝนอยู่แล้ว เพราะการคมนาคมมีความลำบาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระสงฆ์ในช่วงต้นพุทธกาลมีจำนวนน้อย และส่วนใหญ่เป็นพระอริยบุคคล จึงทราบดีว่าสิ่งใดที่พระสงฆ์ควรหรือไม่ควรกระทำ ต่อมาเมื่อมีพระสงฆ์มากขึ้น และด้วยพระพุทธจริยาที่พระพุทธเจ้าจะไม่ทรงบัญญัติพระวินัยล่วงหน้า ทำให้พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้ทรงบัญญัติในเรื่องที่จะให้พระสงฆ์สาวกอยู่ประจำพรรษาไว้ด้วย จึงเกิดเหตุการณ์ที่กลุ่มพระภิกษุจาริกไปในที่ต่างๆโดยไม่ย่อท้อ ทั้งในฤดูหนาว ฤดูร้อน และฤดูฝน ทำให้ชาวบ้านพากันติเตียนว่าพวกพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาไม่ยอมหยุดพักสัญจรแม้ในฤดูฝน ในขณะที่นักบวชในศาสนาอื่นพากันหยุดเดินทางในช่วงฤดูฝน การที่พระภิกษุจาริกไปในที่ต่างๆแม้ในฤดูฝน อาจเหยียบย่ำข้าวกล้าของชาวบ้านให้ได้รับความเสียหาย หรืออาจไปเหยียบย่ำโดนสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ออกหากินจนถึงแก่ความตาย เมื่อพระพุทธเจ้าทราบเรื่อง จึงได้ทรงวางระเบียบให้พระภิกษุประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลาสามเดือน นอกจากจะป้องกันความเสียหายอันเกิดจากการเหยียบย่ำพืชพันธุ์และป้องกันไม่ให้พระสงฆ์เผลอไปเบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์น้อยแล้ว ยังเป็นช่วงเวลาและโอกาสสำคัญในรอบปีที่พระสงฆ์จะได้มาอยู่จำพรรษารวมกันภายในวัดหรือสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยจากพระสงฆ์ที่ทรงความรู้ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์ด้วย การเข้าพรรษานี้ถือเป็นข้อปฏิบัติสำหรับพระสงฆ์โดยตรง พระสงฆ์จะไม่จำพรรษาไม่ได้ หากพระสงฆ์รูปใดไม่จำพรรษา ถือว่าต้องอาบัติทุกกฎตามพระวินัย การเข้าพรรษาตามปกติเริ่มนับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี หรือเดือนแปดหลัง กรณีที่ปีนั้นมีเดือนแปดสองหน และสิ้นสุดลงในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด หรือวันออกพรรษา วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ซึ่งพุทธศาสนิกชนชาวไทยทั้งพระมหากษัตริย์และคนทั่วไปได้สืบทอดประเพณีการทำบุญมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย เช่นการเข้าวัดทำบุญ การตักบาตร การฟังพระธรรมเทศนา การถวายจตุปัจจัยไทยธรรม การหล่อเทียนพรรษา เพื่อถวายสำหรับให้พระภิกษุและพุทธศาสนิกชนทั่วไปได้จุดบูชาพระประธานในโบสถ์ ซึ่งเทียนพรรษาสามารถอยู่ได้ตลอดสามเดือน และเป็นกุศลทานอย่างหนึ่งในการให้ทานด้วยแสงสว่าง การถวายผ้าวสิกะสาดกหรือผ้าอาบน้ำฝน การงดเว้นอบายมุขเป็นต้น แต่ปัจจุบันคนเริ่มหันมาถวายหลอดไฟฟ้าแทนเทียนพรรษา ซึ่งจะให้ประโยชน์มากกว่าใช้จุดบูชาเท่านั้น ในอดีต ชายไทยที่เป็นพุทธศาสนิกชน เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี จะนิยมบวชเป็นพระสงฆ์เพื่ออยู่จำพรรษาตลอดฤดูพรรษา โดยพุทธศาสนิกชนไทยจะเรียกการบวชแบบนี้ว่าบวชเอาพรรษา นอกจากนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รัฐบาลได้ประกาศให้วันเข้าพรรษาเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติ โดยในปีถัดมายังได้ประกาศให้วันเข้าพรรษาเป็นวันห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั่วราชอาณาจักร เพื่อรณรงค์ให้ชาวไทยตั้งสัจจะอธิษฐาน งดการดื่มสุราในวันเข้าพรรษา และในช่วงสามเดือนระหว่างฤดูเข้าพรรษา เพื่อส่งเสริมค่านิยมที่ดีให้แก่สังคมไทย การเข้าพรรษาของพระสงฆ์ตามพระวินัยปิฎก พระสงฆ์ที่อธิษฐานรับคำเข้าจำพรรษาแล้ว จะไปค้างแรมที่อื่นไม่ได้ แต่ถ้าหากเดินทางออกไปแล้ว และไม่สามารถกลับมาในเวลาที่กำหนด คือก่อนรุ่งสาง ก็จะถือว่าพระภิกษุรูปนั้นขาดพรรษา และต้องอาบัติทุกกฎ เพราะรับคำแล้วไม่ปฏิบัติตามนั้น รวมทั้งพระสงฆ์รูปนั้นจะไม่ได้รับอานิสงส์พรรษา ไม่ได้รับอานิสงส์กฐินตามพระวินัย และยังห้ามไม่ให้นับพรรษาที่ขาดนั้นอีกด้วย แต่การจำพรรษาของพระสงฆ์ก็มีข้อยกเว้น เมื่อมีกรณีจำเป็น โดยไม่ถือว่าเป็นการขาดพรรษาโดยมีเหตุจำเป็นเฉพาะกรณีกรณีไป ตามที่ทรงระบุไว้ในพระไตรปิฎก ซึ่งส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการพระศาสนา หรือการอุปถากบิดามารดา แต่ทั้งนี้จะต้องกลับมาภายในระยะเวลาไม่เกินเจ็ดวัน การออกนอกที่จำพรรษาข้ามคืนเช่นนี้ เรียกว่าสัตตาหกรณียะ ซึ่งเป็นเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงระบุว่าพระภิกษุสงฆ์จะออกจากที่จำพรรษาไปได้ชั่วคราวนั้น เช่น การไปรักษาพยาบาลหาอาหารให้ภิกษุหรือบิดามารดาที่เจ็บป่วย การไประงับภิกษุสามเณรที่อยากจะสึกมิให้สึกได้ การไปเพื่อกิจธุระของคณะสงฆ์ เช่นการไปหาอุปกรณ์มาซ่อมกุฏิที่ชำรุด หรือการไปทำสังฆกรรม เช่นสวดญัตติจตุถกรรมวาจาให้พระผู้ต้องการอยู่ปริวาส หากมีผู้มานิมนต์ไปทำบุญก็ไปได้ แต่หากไม่มีผู้มานิมนต์ก็จะไปค้างไม่ได้ ในกรณีที่พระสงฆ์สัตตาหกรณียะและกลับมาตามกำหนดแล้ว ไม่ถือว่าเป็นอาบัติ และสามารถกลับมาจำพรรษาต่อเนื่องไปได้ การเข้าพรรษาตามพระวินัยแบ่งได้เป็นสองประเภท คือ ปุริมพรรษา หรือบุริมพรรษา คือการเข้าพรรษาแรก เริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด สำหรับปีอธิกมาส คือมีเดือนแปดสองหน จะเริ่มในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหลัง จนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด หลังจากออกพรรษาแล้ว พระที่อยู่จำพรรษาครบสามเดือน ก็มีสิทธิ์ที่จะรับกฐิน ซึ่งมีช่วงเวลาเพียงหนึ่งเดือน นับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ปัจฉิมพรรษา คือการเข้าพรรษาหลัง ใช้ในกรณีที่พระภิกษุต้องเดินทางไกล หรือมีเหตุสุดวิสัย ทำให้กลับมาเข้าพรรษาแรก ในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดไม่ทัน ต้องรอไปเข้าพรรษาหลัง คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า แล้วจะไปออกพรรษาในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ซึ่งเป็นวันหมดเขตทอดกฐินพอดี ดังนั้น พระภิกษุที่เข้าปัจฉิมพรรษาจึงไม่มีโอกาสได้รับกฐิน แต่ก็ได้พรรษาเช่นเดียวกับพระที่เข้าปุริมพรรษาเหมือนกัน จบเรื่องวันเข้าพรรษา